สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องเบิร์สสุขุสุคนที่เขามาหาบส้มส่องสาวน้ำบรรณาสบายดีตอนเที่ยงเที่ยงๆพี่น้องเลยยังอยู่เที่ยงหน้าบ่ดาวคือเก่า กับบรรยากาศครึมๆบ่แดดปานใดมื้อนี้น้ำน้องเพิ่นก็อยากเริ่มอยากบกมาจูบใส่อัน อันจะจะดูดใส่อินเข่าอีกบ่ดาว
อืมอยู่แถวบ้านนี่
อืมดูดใส่เมื่อวานนี่ ก็เลยอยากบกไปหน้อยหนึง เด็กๆยังอยู่โฮมใหม่พุ่นแหละบรรยากาศดีขนาดผู้เด็กๆหนึ่งเนยห้างกะกินสุกี้แล้วบ่เฮิงสุเพิ่นพักกันเล่นอยู่หกม่วง เด็กๆเฮาก็ติดแต่อยังน้อยก็สิเล่นประมาณนี้แหละบ่ได้หูจักเมื่อยคันได้เล่นแล้วพอใจนะ ปีนต้นไม้จนตกพาพี่น้องไปเบิ่งเอื้อยทำแม่ กินข้าวปุ้นพาพี่น้องติดตาม
สำบายดีพี่น้องสำบายดี คลิปตรอพี่น้องเอ้ยสองเฒ่าเพิ่นกำลังกินข้าวปุ้น
นั่งตรงหมอช่วย
กินข้าวก็ข้าว
อู้กินข้าวกับข้าวปุ้นไป
เฮ้ยอันก็ขาวนะเอาจากไหนแล้วมันบ่เบิดดอกเดี๋ยวกับพี่ก็ได้
กินเลยเด้อข้าวปุ้นยังมีอยู่ในตู้นะ
ไว้คันมันอันนั้นก็สิคอจังหน่อยมาให้บักหลา กินอยู่ได้บักหลาข่อย
อ้าวเนื้อมัน
บ่เบิดดอกตามนี้นะเฮ้ยโตได้อีนางเอา
ทางจากยังต้มจะเกลือมันก็ที่นัว
อืมมันจังบ่นั่นมันจังบ่ยืน
เอ๊ะ
เนี่ยเฮ็ดให้
บ่วงที่ขู่กันแหละ
แม่เอาจานมา
ตักมันแม่ให้เขาเจ้านะแม่น่ะ
แล้วคนบอกกินละกินน้ำพัง
ออกมา บ่เบิด
ดึงเอาอันนี้
ว่าเอาจกออกมาแม่จะใส่หน้าเขานะแม่นะ
อืมบ่วงเฮาบ่
แม่แห่งใส่ตาหัว
บ่วงใส่ละ เย็น
อยาก
ต้มถั่วดินกับตะวันก็ไม่ใส่เกลือเนาะ
ทั้งมือก็ตั้งได้
ข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย
เขาพูดแล้วบ่นี่เอาเหงื่อ
เอ๊ะพ่ออ่ะเอาให้ร้อยนะ
เอาไปขึ้นตั้งอันนี้
อ๋อใส่ลาย
อ้าตัวจะเป็นลมห่อน
หอนบะ
โอ้ยปวดแล้วปวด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 
อืมหลังเด้อจะสิสบาย
สบายดีพี่น้อง
กินได้พี่สบายดีพี่น้องกินแล้วบ่นี่
ดีเด้ อเอาน้ำใส่แล้วก่อนยังเอาตักใส่ใครจะ
อืมเอาเองจะกินบ่
สบายดีพี่น้อง แม่สิกินข้าวปุ้นกับข้าวเด้อลูกเด้อ
ข้าวปุ้นกับข้าว
กินแล้วพี่น้อง
อ่ากินแบบ
กินสุด
แซ่บบ่กระปุนลูกค่ะ
โยครับเคยกินเนาะนี่นะ
กินเลย งานทำ เคยกินอยู่เคยกินได้กับคนกับเขาเลย
เอาใส่ในเฮ้ยหน้ามันจะหน่อยละ
เป็นไงล่ะเนี่ยนั่งสิ
อย่ามันเผ็ดเนาะ
บ่เผ็ดเหรอเจ้านี่บ่เผ็ดหรอก
ตัวนี้อีแม่มักสุดๆเอาแต่เจ้านี่ได้ให้
เจ้านี่ อืมตอน
อ๋อ
เพิ่นนะ
ไปแต่ไปปักซองแต่เก่าก็มีแต่กี้ข้าวปุ้นเลยประจำมื้อละสองโลสองโล
นี่จะกินเลยแหละเฮาก็ได้
อืมตักเอาเอง
เรียกซื้อมาฝากเพิ่น
อืมนี่แล้วแม่ทีแล้วแม่ก็ได้
กะปิเด้ให้ ให้เอากะปิ
อืมบอกเลยบ่ใส่ได้แล้วลูกเอ้ย
บ่ บ่เอาแม่บ่เอา
แต่ว่ากะปิปกติดิบโอ้ยบ่ไหว
แม่บ่เคยใส่อืมบ่ใส่
เอาบ่มากว่าตัวไปซื้อ
บ่ห้านนะบ่เคยใส่
แต่ละบ่วงนะ
ได้แล้ว
พี่ไม่ใช่บ่วงนะ
ได้ได้ เอ้ย กินกับปุ่นกับเขาวนี่มันจะแซ่บ
แบบแบบคาเดียวหนึ่ง
อืม
เบิดไป
ผู้เฒ่ามากินข้าวปุ้นเนาะ
น่ะกินได้เลยกับปุ่นกับเฮาก็กินได้สิได้เฮา
อืม
ไม่เจียวเป็นตาแม่กับอันนั้นลูกอะ
เป็นอะไร กิน
กิน
คือกัน
กับปุ่นเด้อพี่น้องเด้อ
ก๋วยเตี๋ยวกับว่าคัก
น้องนี่คือกันเตี๋ยวนี่ก็บ่อยากปานใดดอกก็มาหมอมาม่า
เออ อืม แม่ก็กินกับข้าวแล้วแม่นะ
มันมากบ่
มาม่าแม่แหงบ่กินได้ซ้ำลูกหลาแม่บ่เคยกินแต่แม่เหม็นโอ้ย
เขาตำกับพวกปนันแหละ
อืม
เพิ่นบ่ค่อยกิน
อืม
เฮ็ดอยู่
พอซื้อทำเนาะ
อืม
บ่ดีแซ่บ
อืม
ก็จะเห็ดเป็นเนาะ
ร้านนี้แม่มัก
เออแซ่บอะไรลูกหลา
หันหันเดิมหันเก่า
แซ่บอีหลีหั้นแหละ
อืมแซ่บเลยอืม
ก็จะเห็ดเป็นชิ้นเนาะ
อืม
อืม
ตลาดน้อยมาขายลูกเพชรจนบ่าโอ้ย
ก็ถือกินนะ
แม่อยากหลามเล็กน้อยซื้อกินเบิ่งแม่ชิมมึงลูกละ
อืม
ชิมโอ้ยเศร้าๆกันแน่นี่
อืม
จางกับจางเนาะแซ่บอะไรนี่
แล้วเจ้าพันมา
จ้าง
อืม
จ้างเผ็ดๆบ่
อืม
มันบ่นัวซ้ำ
กินข้าวปุ้นกินข้าวปุ้นจะได้หยังเลย
ใครคนเหรอ
โอ้โหก็เราไม่รู้จักเขา
จักผ่าน
เด็กๆก็ไปเล่นแล้วพี่น้องกินอิ่มแล้วก็พากันไปเล่นล่ะ
ค่ะ
ป้าเฮ้ยมันก็กินผักเนาะ
อืม อืม
เขาอิ่มผักอะ
กินผักจงพอชุกี้ชุกี้เลยเนี่ยอืมจากชุกี้เขาว่า
ตาแหงกักนั่นหนังยังเยอะเลยสายตา
ก็ได้บ่มาเลย
อืม
คนร้ายเลยอันอาย
มันอายมันอายเนาะ
มันนั่นคือว่าคนนั้นมันสิดื้อนะ
อืม
มันมาแม่นะมันไปนะแม่เห็นว่ามันนั่งอิ่มเฮาอยู่เห็นบ่
ถ้าบ่เคยปลาไปทางใดลูกเขาเนาะ
อืม อืม
เลี้ยงจะหน่อยปุ๊
อืม
อืม
สองเดือนบ่
แม่บอกไม่นม
อืม
อืมอยู่หน้ามันก็ดิ่งผู้เดียวมันหมอหมอแม่มันสินะอยู่บ้านมันจะไปหาดิน
ไปอยู่ในอันเพื่อนน่ะเหรอวะ
อืม
เถียงนาเราลุมลุมเพื่อนลงไปเด้ลุมเพื่อนหลังใหม่
อืม
อืม
โอ้
ลงหน้าแม่
กว้างให้เราอันเถียงนาเราก็ได้เราปลูกออกไปจนสิอยู่
อืม
อืมบ่เคยไปซื่อๆเทื่อเนาะ
เอาแหวก็ลูกหลานนะเฮือนแอบมาทะแล้วเนี่ยหมักพุงมาเฮ้ยแม่ก็มีนะ
อืม
ผักบุกผักเบ่งอืม
พอจะกินละ
อืมเนี่ยก็ต่อยอะหมูมันจำ
อิ่ม
ไปยังไงเหรออิ่มแล้วเบิดเนี่ยคนอื่นกันคนใหญ่นะที่ปลายหมาของหงก็ได้
อิ่มแล้ว
แม่ห้ากระปุกปีแล้วนี่นะงามเดือนหกนี่ปลูก
อ้าก็เป็นดอกของเฮา
อืม
อืม
พุดหน้าอยู่กับมือแล้วอย่ามัน
เป็นดอกต้นเดียวนั่นน่ะบ่
อืม
ก็ได้บ่ฮู้ผู้เบิด
เป็นสีแล้วฮะ
เป็นหูผูเบิด
บ่ฮู้ผู้เบิดอ้อมน้องนะต้นเดียวนั่นแหละ
สวนกอกก็เป็นสีมีแต่ตัวแม่เด้อเฮ้ยของเตง
มันเป็นช่องต้นมาหูแม่ ทั้งเนื้อกับหูแม่แต่ว่าทางนั้นอิ่ม
เนาะหลายผลเอาข่าวของทางจบเลย
อืม
โอ้กินมันเบิดยัง
เราเองเห็นเลย
ก็ทำไม่ใหญ่เมื่อไหร่อยู่บ่
วายอาสาม
โอ้ยอัดสามหอบที่
อืม
เอออาสามาผิด
ของน้ำบะเกลือ
อืม
ไปอยู่จ้ะ
ไป
อืม
ตับอิดสิขี่มาโลดเพิ่นไปที่ไปขึ้นโดยที่พานกูลงแล้วไงกูก็บ่ขี่นั่นละเงาะไปแล้วบัดนี้
ขา ขามันก็สั่นแข็งเลยมันแข็งเลย
อืมมันใหญ่
อืม
โลด
อืม
แม่น้อยสิเพิ่นสิพาแม่น้อยลงห้วยบ่ขี่น้ำตีมันละงอกมันบ่ป่ามันได้มันงอกไปแล้วเดียวแล้วบัดนี้พอเราต้องให้วีแล้วบัดนี้
อืม อืม มันง่ายเลยเดี๋ยวนี้
บ่ขี่น้ำมัน
มันแก่ให้มันน้ำเกลือหุ่นอะ
เราก็จักอายุ
เอาข้าวสารไปส่งแม่ยังได้
อายุส่ำใดเราขับรถยังน้อยเนาะ
โอ้ยฉันว่าบ่กดนี่นะขี่
อืม
อืม
พาแม่ไปเชยขี่รถถีบก็ชอดแม่เป็นผู้ถีบ
ทำละบางครั้งก็
มาแต่ม่วงหะเด้จะมาอยู่หั่นน่ะ
อืม
อืม
อยากมาแล้วก็ลูกผักแล้วพาลูกมา มาแหวะที่เพื่อนประเชิญมือแหละก็ลูกมา
คันบ่มีที่ก็ย่างลัดทุ่งพู้นแหละ
อืม
มาทง
ลัดห้วยม่วงมาย่างลัดทุ่งมา
ย่างมาหอดเชยบ่
อือเชย
เนาะนั่นแหละ
ป๊า
ลุกเมื่ออีกเมื่อ
บ่ไกลๆนะ
เจอแล้ว
เขาใช้บรรณาการหันขามาก็ได้แต่ก็เขาขี่รถถีบใช้บรรณาการขันยางขี่เลยหลัดพี่มาที่ได้พี่
ขนาดเราขี่รถจักรก็ยังบ่ไกลๆนะพี่น้อง
มาละคำแล้วพาลูกเมื่อ
อืม
แต่ก็อันอันเฮาลัดมาได้ซะบ่แล้วบ้านน้องนกบ้านน้องนกเขียนบ่ไปซองมื้อน่ะ
อืม
บ่ได้ย่านแหละพากันไปก็บุพากันไปหาเขียดหากบก็ไปสองคน
บ้านนั้น บ้านห้วยม่วงน่ะไกลกว่าบ้านน้องนกเขียนอีกบ่
เอาไว้ที่สิล่าง
ลงไปอีกจักหน่อย
ก็สิใกล้กว่าหน่อยหนึ่งเนาะก็สิใกล้กว่า
อืมให้สิล่าง
สาขี่ลงมาเลยนะ
อืม
เฮาลัดมาใช้ซะบัด
อืมจะว่า
ฮะ
ลัดลงใส่ศิวิไลทางเส้นพู้น
นะ
แซ่บบ่มันบ่เผ็ดเนาะนัวดีเขาเจ้าเคยเห็น
อืม
อยู่ดูอยู่ดีไม่แห้งเด้อลูกหลานเอ้ยกินอิ่มแล้วเออให้โชคให้มาเด้อผู้ซื้อมาให้แม่กินนี่ก็ให้มันให้ยืนเด้อลูกเด้อคือแม่นี่แหละหกสิบ
ลำรวยลำรวยบ่
นี่นะพี่น้องเอ้ย
ร่ำรวยร่ำรวยเออ
บ่ให้ช่วยจะเถื่อเด้อ
ไม่ช่วยจักเถื่อหาหกสิบคือแม่นี่เด้อ
ยังให้กินน้ำลูกน้ำหลานอยู่
อืมกินน้ำลูกน้ำลานแม่ก็โอ้ย
หกสิบปีบอก
หกสิบเด้นี่
อืมไอ้แม่เท่าไหร่
ห้าสิบ
ห้าสิบเนาะ
เห็นกันสิบปี
ห่างกันสิบปีผู้
อืมอ้าวมันมีเด้
บ่แล้ว ผู้ใหญ่นะก็ได้หาสิบปลายเลย
อืม
ผู้ผู้ผู้อ้ายผู้แค้มเท่านี้
อืม
ผู้นี้การผู้หนึ่งนะก็เสีย
โตมากก็เอื้อย เอื้อย เอื้อยเฮา
ผู้อันถวนชามนั่นนี่
อืม
น้องถวนชามมาได้นี่
อืม
อืมผู้นี่
พี่น้องยังเหลือจักคนบัดนี้
ยังเจ็ดมันยิงสองกระเปียกจะสิ
ผู้ชาย ผู้ชายหาเดี๋ยวนี้
เท่าแล้วก็เพิ่นมันยิง
ยังกระโซง
สองคนไปน้องเท่านี้นะ
ผู้ชายหลายกว่า
ตายลายมันยิงสี่นะตายสอง
กินน้ำต้มต้มมันมันน้ำบางอย่างอยู่ปะ
อืม มาอย่างนี้อันมาอัน
เพิ่นจังเพิ่นเอามือให้เอื้อยเอื้อยกระตุกนะขึ้น
ห่วยพันเลยแล้วหายจังหน่อยเอาเมื่อหายเลยแล้ว
มันบ่ทำหา
พี่
คิดไว้ปะ
เอาเด้อแบกก็จะถิ่มไม่ลูกเอ้ยว่ะเมื่อหายไปเชิญเด้อบอกเขาอีดี
อืม
เมื่อหายเหาะทางเราผักตากแดดเราอยู่
เพื่อนเท่าน้ำฝากกัน
พี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็
อืม
ขอตัวลาไปก่อนเบิ่งเด็กๆดูข้างพุ่นนะ
เด็กๆหลิงพวกใหม่
สำบายดีเด้อพี่น้อง
อืมแบบมาดีแล้ว
กิน
ก็เห็นอีหยังก็
พอลิ้นเถอะมันมีเครือ
เห็นอยู่บ่ทาง
อ่าตัวผู้สาวกอดผู้บ่าวพุ่นชาวเดือน คนบอกกด
อันมึงมึงมีผู้สาวอยู่คนนั้นเนาะอีอีแบบว่าทำ
อืม
ทำอาย
มันมีผู้สาวอยู่
แม่กูบ่มีแล้วกูมีผู้สาวแล้ว
โอ้ย
ตาหัวนะเฮ้ย
อืม
ใช้น้องนะถามอ้าย
อืมอีหลีทำอาย
อืม
มันมีอะไรอยู่
อีหลีได้เป็นเอื้อยมันมันเป็นลูกอ่าเด้ออ๋อ
ถูกพี่น้อง
มึงมึงมีมึงมีผู้สาวอยู่บ่ไอ้น้องว่ากูมีผู้สาวเด้ว่าจนจะตาย อืมอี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 นุ่นก็กันบักก๊อดอันมึงมีผู้สาวอยู่อันใส่กระบาบ่เขาเขามักมึงว้าย.